สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกๆท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ช้างก็เอา อ่าอะไรนะสูตรที่มันเข้าเอามาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็จะมาคำนวณให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างในระหว่างนี้พี่ช้างก็กำลังหาสูตรใหม่ๆอยู่ค่ะ หาสูตรใหม่ๆก็ได้ไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาลงต่อคลิปอันนี้นะคะท่านผู้ชมนะ มาอ่านคำเตือนกันก่อนค่ะ ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ พี่ช้างพารวยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเนี่ยอันนี้สูตรนี้ก็เข้าค่ะท่านผู้ชม <coughs> สูตรนี้ก็เข้านะคะ อันนี้เข้าที่ เลขสองเลขสองมันก็มีอยู่นะมันไม่ค่อยเห็น มากเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอานะคะไม่ได้เลิกนะไปเอาแต่เลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อ่ะเข้าที่หลักหน่วยนะคะ ไม่ปักหลักค่ะ ถ้าสูตรไม่ปักหลักอ่ะมันจะมีเยอะมากนะคะ มีมากเลยนะคะถ้าไม่ปักหลักนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาคำนวณให้ดูนะคะจะเอาอันนี้ก่อนอันนี้มันเขียนไว้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็งวด งวด ที่ผ่านไปเขาก็เข้าค่ะ อ่านี่เขาเคยเข้าล่างมาก่อนนะคะสูตรนี้จำได้อยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะเคยเข้าล่างมาก่อนนะเข้าล่างมามาถึงตรงนี้แล้วก็จากนั้นก็มาเข้าข้างบนนะคะเข้าบนเด่นบนนะคะอ่างวดแล้วก็เข้าอยู่นะคะอ่างวดแล้วไปเข้าล่างอ่างวดนี้มาเข้าบนนะคะท่านผู้ชม อ่า ไปบนไปล่างไปบนไปล่างนะ นะปวดหัวแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เรา เดาไม่ออกเลยค่ะว่าเขาจะมาตัวไหนบ้างเขาจะไปบนหรือไปล่างนะคะ มาคำนวณให้เลยค่ะตัวนี้ อ่าหลักแสน อ่ามองเห็นไหมคะ หลักแสนก็เป็นแปดนะคะแปดบวกหลักสิบล่างก็เป็นสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดมาบวกหนึ่ง เอ่อข้อหนึ่งนะคะ สิบข้อหนึ่งนะคะก็เป็น สิบสองนะคะท่านผู้ชมสิบสองแล้ว มาบวกหกนะคะอันนี้เป็นข้อสองนะคะ ก็เป็นสิบแปดนะคะท่านผู้ชมสิบแปดบวกสองคงที่ก็เป็นศูนย์นะใช่หรือเปล่าลองดูอีกทีก็ ใช่แล้วค่ะศูนย์นะ อ่าเอาศูนย์มาลงศูนย์แล้วก็เป็นห้านะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาอยู่หรือเปล่านะคะอย่าไป อ่าเพิ่งเชื่อใจไปแล้วรู้หลายๆสูตรก่อนนะคะอันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่าเรามาดูสูตรตัวนี้ที่มันชนกันนะงวดที่แล้วที่พี่ช้างพูดว่ามันชนกันที่อะไรนะ เลขเลข เลขเจ็ดเลขแปดค่ะท่านผู้ชม นะสองสูตรเนี่ยชนกันที่เลขเจ็ดเลขแปดนะเอาเรามาดูงวดนี้เขาจะชนกันที่ตัวไหนมาทั้งสองตัวเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ช้างเขียนให้ก่อน มาทั้งสองตัวเลยนะ อืม นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะมา แบบนี้นะคะ เข้าที่หลักร้อย กับหลักสิบนะคะ วงอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เริ่มต้นตั้งแต่ สูตรนี้เลยมาค่ะ เนี่ยพี่ช้างติ๊กไว้แล้วนะ อันนี้เป็นหลักหลักหมื่นหลักพันนะคะอันนี้รางวัลที่หนึ่งหลักร้อยบนนะคะนี่ สิบล่างนะอันนี้เป็นหน่วย หน้าคอหนึ่งนะคะนี่อันนี้เป็นร้อยคอสองนะคะอันนี้เป็นคอสามนะคะท่านผู้ชม มาหกบวกสี่ก็เป็นศูนย์นะคะ <coughs> ขอโทษขออภัย แปดเป็นศูนย์แล้วเนาะแปดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสามนะคะลงท้ายเลขสามเนาะสามอันนี้เก้าบวกกันสองครั้งก็เป็นสิบแปดเนาะสามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดบวกศูนย์ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองก็เป็นสิบเก้านะคะลงท้ายเลขเก้านะคะเก้ามาบวกเจ็ดคงที่นะคะก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชม อ่า ลองคิดดูนะคะท่านผู้ชม อ่าคิดดูนะคะเดี๋ยวหาว่าพี่ช้างคิดผิดหรือเปล่าลองคิดดูดีๆนะเป็นหกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดอีกที ไม่ใช่ท่านผู้ชมขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยค่ะ อันนี้เป็นศูนย์แล้วเนาะศูนย์เนาะแปดมาบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดเนาะเป็นลงท้ายเลขหนึ่งเนาะหนึ่งอันนี้ เก้าบวกกันสองครั้งก็เป็นแปดนะแปดบวกหนึ่ง ก็เป็นเก้านะคะเก้าบวกหกก็เป็นสิบห้านะคะ สิบห้าบวกศูนย์ก็เป็นสิบห้าสิบห้าบวก สองก็เป็นสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดเจ็ดเอามาบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นสี่นะคะขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม เป็นสี่สี่ห้าหกค่ะท่านผู้ชม อ่าสี่ห้าหก พี่ช้างคิดว่า ถ้าเป็นสี่เป็นห้านี่ไม่น่าจะมานะคะตามตามที่พี่ช้างดูสูตรตัวเองนะคะแต่ว่าเลขหกนี่ไม่แน่นะคะเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกับสูตรอื่นก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นได้ประมาณนี้ห้าหกนะคะสี่ห้าหกเรามาดูสูตรนี้กันต่อค่ะ อันนี้ก็หลักพันนะคะหลักร้อยบนนะคะ นี่หน้าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเหมือนกันแต่ว่า ตัวที่บวกไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะคะสี่บวกกันสองครั้งก็เป็นแปดนะคะอันนี้หกบวกกันสองครั้งก็เป็นสิบเอ้ยแปดบวกกันสองครั้งก็เป็นสิบหกนะคะหกมาบวกแปด ก็เป็นสิบสี่นะคะลงท้ายเลขสี่สี่มาบวก เจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะลงท้ายเลขหนึ่งนะคะหนึ่งมาบวกเก้าก็เป็นศูนย์นะคะศูนย์บวกสองก็เป็นสองนะคะ สองอันนี้บวกสองบวกสองก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชมอันนี้ไม่มีคงที่นะคะเป็นหกอ่ะเขาชนกันที่เลขหกค่ะท่านผู้ชม หกอ่ะ หกตัวนี้บวกสามแต้มนะคะก็เป็นเก้าค่ะ เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เดี๋ยวพี่ช้างเอาคลิป ออกไปนิดนึง นี่เป็นสูตรอันนี้นะคะ สูตรนี้ เด่น หลักหน่วยมันไม่มาหลักหน่วยแล้วค่ะ มันมาไปเรื่อยค่ะท่านผู้ชม อันนี้สูตรนี้ประมาณนี้แล้วก็สูตรนี้ก็ประมาณนี้เขาชนกันที่เลขหกนะคะ อาจจะแคปก็แคปไว้นะคะท่านผู้ชมสองสูตรนี้เหมือนกันประมาณนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค อ่ะมาคำนวณไอ้สูตรนี้ต่อค่ะ คำนวณดูสูตรนี้ต่อ หลักร้อยบน เดี๋ยวนะจะเบอร์นิดนะท่านผู้ชม เป็นอะไรนะเป็น หลักแสน เป็นสองนะคะสองหก สี่ แปดเจ็ดสองค่ะ นี่คอสามก็เป็น สองศูนย์สองนะคะ มาบวกกันค่ะ บวกกัน สอง บวกอะไรบวกหลักร้อยก็เป็นศูนย์นะคะ บวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะคะ อ่า เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะคะท่านผู้ชม ลองคิดดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะสิบสาม อ่าน่าสนใจอยู่นะท่านผู้ชมนะ สิบสาม ลงท้ายเลขสาม สามกับสี่อ่ะ น่าจะมาหนึ่งตัวแต่ว่าสี่ชนกันอยู่นะคะ สี่ชนกันแต่พี่ช้างไม่คิดว่าเขาจะมานะไม่เห็นมันไม่เกี่ยวอะไรเลยอะ ถ้าจะมาก็น่าจะเป็นตัวเลขอันนี้มากกว่านะคะที่พี่ช้างคิดว่าหาว่าท่านผู้ชมชอบอันใดก็เลือกเอาก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวก็จะน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เอ่ออันคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพี่ช้างดูเวลาแป๊บนะคะเผื่อๆอาจจะคำนวณตัวอื่นให้ดูนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยพี่ช้างเอาให้ดูอันนี้นิดหนึ่งค่ะพอดีสูตรอันนี้งวดที่แล้วมันหลุดใช่ไหมคะมันหลุดก็เลยไม่ได้ลงค่ะท่านผู้ชม แล้วพี่ช้างลองมาคิดดูเป็นว่าเขาเข้านะคะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมคะเวลามันหลุดไปครั้งเราก็ไม่ต้องท้อเราก็ต้องกลับมาเอาอีกนะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้ามันหลุดไปครั้งเราไปทิ้งมันเลยเราก็แบบ ไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ไม่ต้องทิ้งเราก็ต้อง ลอง ตามดูสัก งวดสองงวดนะคะสองสามงวดก็รู้เรื่องละนะคะ อันนี้หลักนี้นะคะ หลักแสน หลักแสนบวกหลัก ร้อยบนนะคะเอ้ยไม่ใช่หลักสิบบนนะคะก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะงวดที่แล้วมันหลุดแล้วพี่ช้างไม่ไม่เขียนให้แล้วไง อ่ามันเข้าเลยน่า เสียดายมากเลยท่านผู้ชมแปดไม่มีสักตัวเลยพี่ช้างก็เลยไม่ไม่เอา อืมนี่เขาเข้าเลย อ่างวดนี้เขาเข้าที่อะไรนะเข้าที่แบบนี้เนาะ งวดนี้มาแบบนี้ ส่วนงวดนี้จะมาอยู่แบบนี้มาหลักร้อยเลยท่านผู้ชม นี่มาหลักร้อยเลย จะมันจะมาแบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเอาให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ โอ้สีก็ไม่ใช่อันเดียวกันละ เนี่ยให้ดูค่ะเขามาแบบนี้ค่ะ ร้อยหน่วยสิบหน่วยร้อย ร้อย มามาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะเราลองมาดูงวดนี้กันค่ะท่านผู้ชมมาดูงวดนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะ เออเป็นอะไรนะเป็น สอง หก สองหกสี่ อ่า แปด เจ็ดสองนะคะ นี่คือเขียนไปเฉยๆนะตัวนี้นี่เป็นสองตัวล่างนะคะ เรามาบวก สองบวกเจ็ดนะคะเป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม นะเลขเก้าก็น่าสนใจอยู่นะคะท่านผู้ชมนะพี่ช้างว่าเลขเก้างวดนี้ น่าจะมาแน่นอนนะคะ ไม่เก้าก็เป็นหกนะคะไม่หกก็เป็นเก้านะคะท่านผู้ชม โอ้ ไปกันใหญ่ละ อ่าอันเด่นก็มีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอท่าน พี่ช้างก็จะเอาอันนั้นมาให้ดูอยู่ค่ะพี่ช้างกำลังทำอยู่คลิปใหม่ๆอะไรนะสูตรที่ห้าหกตัวมา <coughs> ขออภัยค่ะห้าหกตัวมาสามตัวบนครบ ยังมีอีกพี่ช้างหาได้แล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะแล้วก็จับคู่ดูแล้วว่ามันมันออกจุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาคลิปออกนิดนะคะ อ่ะอย่างเช่นพี่ช้างเคยคำนวณดูคำนวณย้อนหลังดูที่เขาเคยออกนะอย่างเช่นเขาจะออก งวดนี้ใช่ไหมคะพี่ช้างก็ลองลองจับคู่ดูนะอ่ะอย่างเช่นมันจะมีกี่ตัวนี่หกตัวใช่ไหมคะสูตรไอ้สูตรที่มันเข้าค่ะสูตรที่ ชุดสูตรเนี้ยค่ะสูตรเนี้ยที่มันเข้าเนี่ยค่ะพี่ช้างลองเอามาจับดูว่าเขาเข้าอยู่จุดไหนบ้างนะเห็นไหมคะพี่ช้างจับทั้งหมดแล้วมันจะเข้าจุดนี้หนึ่ง รอบรอบที่หนึ่งนะคะอ่าส่วนรอบรอบที่สองมาเข้าจุดนี้นะคะ อ่าเราถ้าสมมติว่าเราจะซื้อก็เราก็ต้องสังเกตเราก็ซื้อแถวๆนี้ก็พอถ้าหาว่าไม่อยากเอาทั้งหมดนะคะ อ่ารอบนี้เข้าตรงนี้รอบนี้เข้าตรงนี้นะคะรอบที่สามเข้าอยู่ประมาณแถวสองนะคะ แถวสองขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะรอบที่สามก็ขึ้นอยู่แถวสองค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มันจะเยื่องๆกันนิดๆนะ มันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ไม่เกินแถวสามอ่ะไม่เกินแถวสามถ้าจะอยู่บนก็บนสุดอ่ะจะอยู่อยู่ข้างล่างก็ไม่เกินแถวสามนะคะอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ออกแถวสามเห็นไหมคะ หนึ่งสองสาม อ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาบอกค่อยเอาเอามาลงให้ดูนะคะมันก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะมันมันไม่เกินแถวสามอยู่แถวๆนี้ อ่าแถวสามกี่ตัวสองสี่หกแปดสิบสิบสองมีสิบสองตัวเองนะคะถ้าจะเอาข้างบนอีกแถวก็ประมาณ เอ่อสิบหกตัวนะคะเดี๋ยวพี่ช้างค่อยเอามาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมนะ โอเคนะคะก็ขอให้ท่านจงรวยๆโชคดีเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ